โอ้ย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  โอ้ยดังกว่านี้ได้ไหมคะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ๊ะคุณมาผิดบ้านหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้มีงานมงคลหลานพี่นะคะเจ้าสาวของคุณชื่ออะไรคะพี่ป่าจำชื่อเจ้าสาวได้ไหมคะขอบอกให้ฟังชื่นใจนิดนึงค่ะ
ชื่อน้องแอม
ชื่อน้องแอมเหรอมีทั้งสองแอมอะอะไรเนี่ย
ชื่อสิรินทิพย์
ชื่อสิรินทิพย์เหรอคะอ๋องั้นคุณมาถูกบ้านแล้วล่ะค่ะเชิญค่ะ
แกหยิบไว้สักชิ้นหนึ่งค่ะแล้วก็ซองให้น้องไป ขอบคุณค่ะ อะไรดีคะจะถามคำถามหรือว่าได้ผ่านได้ง่ายๆไหมคะ
ถามนิดนึงรักน้องแอมมากี่ปีแล้วคะ ใช่เปล่า ยังไม่
ใช่ใช่เป็นพยาน
เป็นพยานได้โอเคค่ะ ตอบได้
และในลำดับนี้ค่ะ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะเข้าสู่พิธีมั่นหมายสมรสของคุณสิรินทิพย์และคุณอภิเษกหรือว่าคุณแอมและคุณหนึ่งนั่นเองค่ะ ขณะนี้นะคะขบวนขันหมากได้เดินทางมาถึงภายในบ้านของเจ้าสาวหรือว่าห้องพิธีแห่งนี้แล้วเรียนเชิญทุกท่านค่ะ ในตอนนี้ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าบ่าวขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ในพิธีของเราตอนนี้ค่ะดิฉันขออนุญาตแนะนำให้ทุกท่านได้พบกับเจ้าภาพของทั้งสองฝ่ายเพิ่มเติมนะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านแก่ฝ่ายหญิงด้วยค่ะคุณยุวดีหฤทัยตรีค่ะเรียนเชิญในพิธีค่ะ แต่ก่อนจะเป็นเจ้าบ่าวและเจ้าสาวอย่างสมบูรณ์ค่ะต้องขออนุญาตให้ทางเฒ่าแก่ฝ่ายชายได้เอ่ยในการกล่าวสู่ขอกับทางครอบครัวของฝ่ายหญิงก่อนค่ะ
เราจะสู่ขอเพื่อให้เขาเป็นเขาเป็นเดียวกันครับ
ฉันมีความยินดีค่ะ ที่ทั้งสองจะ มาร่วมชีวิตกันแล้วก็เป็นดองกัน
เปิดคลี่ออกได้เลยค่ะ วันนี้ที่ขบวนขันหมากได้นำมาค่ะนำโดยพาน สินสอดทองมั่นพานแหวน และขันหมากเอก ในขันหมากเอกค่ะก็จะมีทั้งหมากพลูดอกไม้มงคล เมล็ดพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะนั่นคือ สิ่งดีๆทั้งดอกไม้ที่เป็นดอกไม้มงคลดอกดาวเรืองดอกบานไม่รู้โรยเหมือนกับความเจริญรุ่งเรืองและความรักที่ไม่รู้โรยรา แล้วสำหรับหมากพลูนั้นก็เหมือนกับผลหมากค่ะในสมัยโบราณเราจะใช้ในการสมานแผลเช่นเดียวกันค่ะในทุกๆความรักไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอันใดค่ะผลหมากก็จะช่วยแทนเป็นสิ่งที่ช่วยสมานแผลได้ทุกสิ่งอย่าง
คุณแม่คะขยับไปดูใกล้ๆได้เลยค่ะคุณแม่หยิบแบงค์มาสักปึกหนึ่งค่ะคุณแม่คะ คุณแม่กรีดดูหน่อยค่ะ ครบถ้วนไหมคะแม่มีใบอื่นสีอื่นไหมคะ คุณแม่ลองดูที่แหวนด้วยไหมคะแหวนที่เขาเตรียมมาให้น้องแอม คุณแม่ดู แสบตาไหมคะ แสบตามากเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะคุณแม่คุณแม่โอเคไหมคะ คุณแม่โอเคนะคะปรบมือยินดีกับทางเจ้าบ่าวด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้ว
ถือว่าเป็นคู่ที่สวยสง่าเหมาะสมกันอย่างยิ่งกับความรักที่เขาได้เฝ้าฟูมฟักกันมากว่า10 ปีผ่านอุปสรรคต่างๆผ่านเรื่องราวดีๆและความทรงจำมากมายจนกระทั่งวันนี้ค่ะ และหลังจากที่เราได้เริ่มพิธีการมีการสู่ขอแล้วนะคะจากผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายค่ะมีการรับตัวเจ้าสาวมาในพิธีแล้วค่ะก็อยากจะให้เป็นช่วงของการพิจารณาสินสอดแล้วก็ให้โปรยข้าวตอกดอกไม้เพื่อที่จะให้สินสอดเหล่านี้เป็นสิริมงคลยิ่งขึ้นค่ะ เถ้าแก่ของเรานะคะจะเริ่มต้นด้วยการวางใบเงินใบทองค่ะสิ่งของเหล่านี้คือสิ่งที่อยู่ในขบวนขันหมากหรือว่าอยู่ในพานขันหมากเองนั่นก็คือตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์ความเป็นสิริมงคลให้มีเงินทองมากมายเพิ่มพูนนั่นเองค่ะ
นี้นะครับเป็นของที่เป็นสินสอดทองมั่นนะครับ ด้วยอานุภาพแห่งความรักของทั้งสองท่านนะครับ ผมก็ขออธิษฐานให้ ทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้นะครับ จงพอกพูนนะครับเพิ่มมากมีนะครับ ไม่มีวันหมดนะครับเหมือนน้ำในมหาสมุทรครับ
เราจะ มอบพานสินสอดนี้ค่ะให้กับทางครอบครัวของเจ้าสาวซึ่งทางคุณแม่ของเจ้าสาวจะเป็นฝ่ายรับไว้ ขออนุญาตให้ทางเฒ่าแก่ฝ่ายชายค่ะได้ ผูกให้เรียบร้อยค่ะเยอะมากห่อใหญ่มากผ้าที่หนูเตรียมไว้มันเล็กไปหรือเปล่าทางเฒ่าแก่ฝ่ายหญิงเองก็จัดเตรียมผ้าแดงมาด้วยเช่นกันค่ะ ทั้งสีทองทั้งสีแดงล้วนแล้วแต่เป็นสีมงคลค่ะ จากนั้นค่ะขออนุญาตมอบให้ทางคุณแม่ของเจ้าสาวคุณแม่รับไว้ค่ะแบกขึ้นบ่าค่ะคุณแม่เซค่ะคุณแม่ค่ะมันหนักมากเลยค่ะ ขึ้นไม่ไหวแล้วค่ะโอ้คุณพ่อต้องช่วยประคองนะคะ หนักมากเลยค่ะคุณแม่นำสินสอดไปเก็บได้เลยขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งมงคลนะคะเพราะว่าเราจะต้องถือว่าสินสอดทองมั่นเหล่านี้หนักมากจากนี้มันจะพอกคูณทวี ฝากอาอีไว้นะคะขอบคุณอาอีด้วยอาอีกระเป๋าเล็กไปหรือเปล่าคะ <laughs> เล็กไปค่ะ และลำดับจากนี้ค่ะจะเป็นช่วงพิธีของการสวมแหวนค่ะ ให้ช่างภาพได้เก็บภาพก่อนนะคะ เจ้าสาวชี้ได้นะคะ
ค้างไว้ครับหนึ่งสองสามครับผม
ชี้หน่อยนี่ของฉัน
ดีครับผมโอเคครับหนึ่งครั้งนะฮะหนึ่งสองสามครับผม
<laughs> ชี้แหวนแล้วชี้เจ้าบ่าวด้วยนะคะอันนี้ของฉัน
โอเคครับ
<laughs> จากนั้นค่ะค่อยๆประคองมือซ้ายของเจ้าสาวขึ้นมาช้าๆค่ะ แล้วก็ค่อยๆสวมนะคะช้าๆนะคะสวมครึ่งหนึ่งก่อนมองหน้ากัน นอกจากแหวนนะคะจะทำให้เขาทั้งคู่คิดถึงกันแล้วค่ะและนัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือไม่ว่าคู่บ่าวสาวของเราคู่นี้ค่ะจะแยกกันห่างไกลแค่ไหนหากสวมแหวนนี้ค่ะใครที่ได้พบเห็นก็จะได้รู้ว่าเขาทั้งคู่นั้นมีคนที่เป็นเจ้าของดูแลหัวใจแล้วค่ะ จากนั้นค่ะจะเป็นช่วงของการสวมแหวนคืนให้กับเจ้าบ่าวบ้างเป็นการแลกแหวนกันค่ะเจ้าสาวค่อยๆหยิบแหวนขึ้นมาช้าๆค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะขอให้เป็นช่วงของการถ่ายภาพนะคะ ลำดับต่อจากนี้ค่ะดิฉันจะขอเข้าสู่ช่วงพิธีของการรับไหว้จากการเริ่มต้นยกน้ำชาถือว่าเป็นพิธีการทางจีนกับอากงอาม่าได้รับพรแล้วเรียบร้อยค่ะจากนั้นลำดับนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญญาติผู้ใหญ่ฝ่ายชายค่ะท่านพลอากาศตรีสุทัศน์แสงเดชะและภริยาค่ะเรียนเชิญที่พิธีค่ะ
ยกพานให้ค่ะ
จากนั้นค่ะเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวค่ะ ท่านจ่าสิบเอกธนพลแสงเดชะและภริยา เชิญค่ะ จากนั้นค่ะให้คุณพ่อคุณแม่ได้กล่าวอวยพรให้กับน้องๆหน่อยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่จะกล่าวขอบคุณด้วยกับแขกผู้มีเกียรติเนี่ยเชิญได้นะคะ
ก็แม่ขออวยพรให้ลูกทั้งสองพบแต่ความสุขความเจริญนะลูกนะ รักกันนานๆลูก แล้วก็ต้อง ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติ ลูกสาว ขอเรียกเป็นลูกสาวแล้วกันนะคะ เพราะเขาก็มาอยู่กับเราแล้ว เราก็ไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นเหมือนลูกเราคนหนึ่งนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติ น้องทั้งสองในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช้าๆค่ะค้างไว้ค่ะ3 ครั้งนะคะ คุณพ่อคุณแม่ตบบ่าตบไหล่ได้นะคะ ค่อยๆรับพานเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ ช้าๆนะคะ
ควรมองทางนี้นะครับคุณแม่
ธูปเทียนแพนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เจ้าบ่าวของเราถือมาในขบวนขันหมากด้วย มาเพื่อที่จะฝากเนื้อฝากตัวค่ะกับทางครอบครัวของเจ้าสาวค่ะ
จากนั้นรับของแล้วไหว้ก่อนนะคะ
จากนั้นคุณพ่อคุณแม่เองก็มีเตรียม โอ้โหหนามากเลยค่ะคุณพ่อ หนักมาก เป็นทุนการศึกษานะคะ
โอเคครับ ครับไม่เป็นไรครับ
จากนั้นค่ะเดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่ได้กล่าวอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวหน่อยค่ะ
และขอบคุณแขกด้วยก็ได้นะคะเชิญค่ะ
ก่อนอื่นนะครับผมขอขอบพระคุณแขกทุกท่านที่สละเวลาเล็กน้อย มา เป็นสักขีพยานกับลูกสาวกับ ว่าที่ลูกเขย ก็ขอขอบคุณนะครับ และก็ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวคู่นี้เป็นตัวอย่างที่ดีกับน้องเขา ให้มีความสุขความเจริญที่เขาปรารถนาทุกอย่างครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
รับพานให้คุณแม่เลยค่ะ
น้องแอมไว้ก่อนค่ะ ในช่วงนี้ค่ะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญเฒ่าแก่ฝ่ายชายพร้อมกับภริยาค่ะท่านพลอากาศตรีสุทัศน์แสงเดชะค่ะให้เกียรติในการคล้องมาลัยเจิมแป้งแล้วก็สวมมงคลให้กับคู่บ่าวสาวค่ะ
ยกพานมาลัยมาให้ค่ะ เดี๋ยวสวมพร้อมกันช้าๆนะคะ ยกมือไหว้ค้างไว้สวยๆค่ะคล้องค่ะช้าๆค่ะ
ด้วยบุพเพสันนิวาสค่ะคุณลุงก็อวยพรให้เขาทั้งคู่ได้มีความรักสุขเขาทั้งคู่ไว้ด้วยกันค่ะความจริงแล้วเขาทั้งคู่นั้นอาจจะมีพันธสัญญาใดๆในชาติปางก่อนทำให้เขาได้มาเจอกันในวันนี้ด้วยบุพเพสันนิวาสด้วยพรหมลิขิตหรือสิ่งใดก็ตาม และคุณพ่อคุณแม่นะคะจะเป็นผู้ที่ถอดมงคลให้กับลูกๆทั้งสองค่ะ ค่อยๆถอดช้าๆพร้อมกันนะคะ เด็กๆยกมือไหว้พนมมือค่ะ ยกมือไหว้พนมมือไว้เลยค่ะ จากนั้นส่งให้กับเจ้าบ่าวค่ะคุณแม่เจ้าบ่าวรับมงคลไว้แล้วก็สวมใส่ข้อมือของเจ้าสาวค่ะคนนี้ก็คือสายมงคลในงานพิธีมงคลสมรสของเรา แต่ต้องเอาไว้ที่หัวนอนเป็นเวลา7วัน แล้วก็ใส่ที่หิ้งพระบูชาได้ระลึกถึงวันวันนี้ไว้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพร่วมกันก่อนค่ะ จากนั้นคุณพ่อคุณแม่คะค่อยๆประคองน้องๆทั้งสองค่ะค่อยๆให้ลุกขึ้นพร้อมกันนะคะ1 2 3พาลุกเลยค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ